สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมารีวิวเจ้าตัว Galaxy Buds นะครับเป็น Galaxy Buds ธรรมดาทำไมถึงรีวิวตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้ลดราคาใน Lazada นะครับ ตัว Galaxy Buds เนี่ยก็ลดราคา Buds Plus นะครับลดราคาเหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเจ้าตัว Galaxy Buds ธรรมดาเนี่ยลดเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คือถ้าหากว่าบางดีลที่จัด เป็นรายการแบบ special เลยจริงๆอะครับ จะลดถึง สองพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ใช้ส่วนลดได้อีกนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวพอแกะกล่อง กันแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ อ่า ในนี้นะครับก็จะมีตัว หูฟังนะครับ ในนี้น่าจะเป็นหูฟังนะ แล้วก็มีหูสำรองอยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัว Galaxy Buds ที่อยู่ในกล่องนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในนี้ก็จะมีตัวสาย Type C นะครับ หนึ่ง เส้นนะครับ ยู เอส บี A to ยู เอส บี C นะครับ ไม่ใช่ C to C นะ ไม่ใช่หัว C สองข้างนะครับ แต่ว่าใช้กับเจ้าตัว Galaxy Note แปด Note เก้า Note สิบ ที่เป็น Type C หรือตระกูล S Series ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแพ็กเกจนะครับ ตัวมันเองเลยนะครับ นี่นะครับ ก็รูปร่างเล็กกระทัดรัด แล้วแบบว่าจับกระชับพอดีมือมากเลย จะบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ของมันอ่ะ อ่า ที่อยู่ในกล่องเลยนะ ตัวกล่องเนี่ยประมาณ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ส่วนตัวหูฟังเนี่ยข้างละ ห้าสิบ แอมป์รวมสองข้างก็เป็น หนึ่งร้อย นะครับ เบื้องต้นอ่ะผมเอาไปใส่ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็วิ่งเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วใช้งานได้นานถึงประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าใช้ทั้งวันฟังมั่งไม่ฟังมั่งนะครับ ผมว่าได้ หก ชั่วโมงนะสำหรับตัวมันเอง แต่ว่ากล่องชาร์จเนี่ย มันชาร์จได้อยู่แล้วอ่ะประมาณ สี่ รอบนะครับ ก็ สี่ร้อย มิลลิแอมป์บวก สอง ข้างก็ข้างละ ร้อย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันพิเศษของมันนะครับ พอเราเชื่อมต่อไปแล้วเนี่ย มันจะมีแยกซ้ายขวาเห็นไหมครับ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับว่า ก็ลองดูว่าแต่ละข้างก็ไม่เท่ากันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนถัดไปนะครับ ก็คือการออกเสียงการแจ้งเตือนหรือว่าการ การเลือกแอปในการแจ้งเตือนนะครับ เราสามารถเลือกแอปทั้งหมดได้หรือเลือกเฉพาะบางส่วน เวลามีแอปเข้ามามันก็จะมีเสียงพูดทำให้เราได้ยินนะครับ อ่า ถัดไปเลยนะครับ ก็จะเป็นเสียงรอบข้างหมวก Ambient Sound นั่นเอง ก็คือถ้าเราอุดหูเข้าไป in ear แน่นอนนะครับ ถ้ามันอุดเข้าไปเนี่ย มันจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างใช่ไหมครับ แต่เจ้าตัวนี้พอเปิดปุ๊บเนี่ย เราสามารถเซตเสียงสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะว่าจะให้มันเข้ามาเท่าไหร่มากหรือน้อยนะครับ จะได้ยินเสียงนอกไม่เป็นอันตรายในการเดินทางนะครับ โหมดต่อไปจะเป็นโหมดสัมผัสนะครับ ว่าจะเซตทางซ้ายเป็นอะไรทางขวาเป็นอะไรนะครับ แตะสามครั้งเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะ set up เลยนะครับ เอาจริงเลยนะที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลย ก็คือมันสามารถปรับเสียงตัวเบสได้นะครับ ว่าเราต้องการมากต้องการน้อยนะครับ แล้วนี่ก็จะ add อุปกรณ์ของ Samsung ถ้าเราใช้ Samsung นะครับ มันเป็น Smart Watch หรือเป็น Galaxy Buds นะครับ วันนี้ก็หาซื้อกันได้ที่ Lazada แล้วนะครับ ใครชอบก็ไปหาซื้อกันได้ สุดท้ายแล้วนะครับ เสียงสนทนาในการรับสายนะครับ ก็ชัดเจนดีนะครับ อันนี้ลอง test ดูแล้วนะครับอ่ะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ